รายการ ten Fight สิบ ซีซั่น สอง เกิดประเด็นดราม่าชุดใหญ่ หลังจบศึกดวลหมัดระหว่างเจมส์กิจเกษมและแน็กชาลี เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา เกิดประเด็นดราม่าที่ทำเอาโลกโซเชียลร้อนระอุ เนื่องจากผู้ชมในโลกโซเชียลต่างมองว่ากันกันตถาวรทำหน้าที่พิธีกรไม่เหมาะสมเช่นแซวแน็กว่าป่วยแล้ว ยังไม่สนใจ และไม่ทักทายแขกรับเชิญอย่างโฟกัสจีระกุลนักแสดงและแฟนสาวของหนุ่มเจมส์เป็นต้น โดยเพจ เฟซบุ๊ก Poetry of Bitch ได้ไล่เรียงและเขียนสรุปประเด็นดราม่าไว้ดังนี้ หนึ่ง รายการชกมวย ten Fight สิบ ซีซั่น สอง เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เป็นการดวลหมัดระหว่างแน็กชาลี และเจมส์ บีโอวาย ในคอนเซปต์ศึกชิงน้อยหน่า สอง ที่คอนเซปต์นี้ก็เพราะนักมวยคนแรก คือผู้รับบทเจี๊ยบ ในหนังแฟนฉันที่แจ้งเกิดมา พร้อมกับนักแสดงสาวโฟกัสจีระกุล ผู้รับบทน้อยหน่า ส่วนคนหลังก็คือแฟนหนุ่มของโฟกัสนั่นเอง สาม ผลการชกปรากฏว่าเจมส์สามารถเอาชนะแน็กไปได้ แต่เรื่องที่คนพากันพูดถึงกลับกลายเป็นเรื่องอื่นๆที่เกิดขึ้นในรายการและก่อให้เกิดดราม่าต่างมากมาย สี่ ดราม่าแรกเกิดขึ้นระหว่างการชก เมื่อกันไปสัมภาษณ์น้องอาเธอร์ หลานชายตัวน้อยของแน็กว่าแผนการชกของน้าแน็กคืออะไร แต่เมื่ออาเธอร์พูดเกริ่นขึ้นมานิดหน่อย กันก็พูดขัดขึ้นมา หลังจากนั้นอาเธอร์ก็อ้ำอึ้งไป กันจึงกระตุ้นด้วยการบอกว่านี่รายการสดนะ คนที่นั่งข้างๆน้องอาเธอร์จึงช่วยถามว่าอยากให้น้าแน็กชนะไหม น้องอาเธอร์ถึงได้ตอบว่าแพ้ ห้า ดราม่านี้เกิดขึ้น เพราะคนมองว่าการคุยกับเด็กไม่เป็นขาดความเข้าใจเด็กตอนที่เด็กพูดก็ไปขัดเด็ก หักหน้าเด็กทำให้เด็กเสียความมั่นใจอีกทั้งการถามเด็กควรใช้คำถามปลายปิดแบบที่คนนั่งข้างๆถาม แต่การถามด้วยคำถามปลายเปิดเด็กจึงใช้เวลาคิดนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการถามว่าแผนการชกเป็นยังไงเป็นคำถามที่แม้แต่ผู้ใหญ่ก็ยังต้องคิดก่อนตอบ หก ดราม่าต่อมาเกิดขึ้นเมื่อการไปสัมภาษณ์แน็กหลังชกโดยแน็กพูดว่าคนไม่ต้องมาสงสารเขา เพราะเขาชอบโดนอัดมัน และสนุกดีเขาชอบความเจ็บปวดเวลาเข้าค่ายมวยก็จะบอกให้อัดเลยกันเลยแซวว่า พี่ว่าเราป่วยนะแน็กรีบตอบว่า ไม่ป่วยไม่ป่วย เจ็ด เมื่อผสมโรงเข้ากับที่ผู้บรรยาย สมจิต จงจอหอพูดว่าแน็กไม่ปกติชอบคุยกับงูคุยกับตัวเงินตัวทอง และคุยกับสัตว์ แต่คุยกับหมัดไม่รู้เรื่องก็ยิ่งทำให้คนมองว่ากันกับสมจิตไม่ให้เกียรติแน็กการที่เขาเป็นคนตลกเป็นคนรักสัตว์ไม่ได้แปลว่าเขาป่วย หรือผิดปกติ แปด และดราม่าสุดท้ายที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือการที่โฟกัสมาเชียร์เพื่อนและแฟนด้วย แต่แทบไม่มี airtime ในรายการ ปกติกล้อง ซึ่งจะจับปฏิกิริยาของแฟนนักมวย แต่แมตช์นี้แทบไม่จับไปที่โฟกัส จนแม้แต่สมจิตยังเข้าใจว่าชาชารามนรงค์คือโฟกัส เก้า และเมื่อการชกเสร็จสิ้นลงโฟกัส ได้ขึ้นไปบนเวที เพื่อมอบน้อยหน่าให้กับแน็ก แต่กลับไม่มีการพูดถึงโฟกัสแม้เมื่อเจมดึงตัวโฟกัสมาเข้าเฟรมและโฟกัส เดินไปกอดแน็ก เพื่อให้กำลังใจ แต่พิธีกรกลับไม่ทักทายโฟกัส ไม่พูดถึงและไม่สัมภาษณ์ สิบ คนมองว่าทางรายการไม่ให้เกียรติโฟกัส ทั้งที่เอา story ของโฟกัสมาใช้ กันก็ถูกตั้งคำถามถึงความเป็นมืออาชีพ ที่ทำเหมือนไม่มีโฟกัส อยู่ตรงนั้น ทั้งที่ปกติจะสัมภาษณ์คนสำคัญของนักมวยทุกครั้ง สิบเอ็ด ทั้งหมดทั้งปวงนี้คนเชื่อว่าเป็นเพราะก่อนหน้านี้โฟกัสออกมาแสดงจุดยืนทางการเมือง รวมทั้งวันนี้เธอก็ผูกโบสีขาว ซึ่งเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของการเรียกร้องประชาธิปไตยมาด้วย สิบสอง นอกจากนี้คนยังสังเกตว่าโฟกัสเองก็น่าเสียที่ถูกเมินจึงพากันไปให้กำลังใจโฟกัส ในขณะที่อินสตาแกรมของกันก็เต็มไปด้วยคอมเมนต์ที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ สิบสาม แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนมองว่ารายการนี้เป็นรายการสด กันก็ต้องดำเนินรายการและตัดสินใจทุกอย่างบนพื้นฐานของความรับผิดชอบทั้งเรื่องเวลาความเรียบร้อย และสถานการณ์เฉพาะหน้าต่างๆ หากมองโดยไม่มีอคติก็จะเห็นว่าไม่มีอะไรน่าดราม่าเลย